สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูนิดนะคะในบทที่หก เรื่องเศษส่วนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การเรียงลำดับเศษส่วนจำนวนคละกันค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถเรียงลำดับเศษส่วนจำนวนคละนะคะ วันนี้นะคะมีการแสดงโลมา มีการแสดงจระเข้ การแสดงช้าง และการแสดงแมวน้ำค่ะ นักเรียนเลือกชมการแสดงใดกันบ้างคะ แล้วใช้เวลาในการแสดงเท่าใด น้องแก้วตาค่ะ น้องแก้วตาเลือกชมการแสดงใดคะ การแสดงโลมานะคะ ใช้เวลาในการแสดงเศษห้าส่วนหกชั่วโมงค่ะ น้องออมสินล่ะคะ น้องออมสินชมการแสดงใดมาคะ การแสดงแมวน้ำใช้เวลาในการแสดง หนึ่ง เศษสองส่วนสิบสองชั่วโมงค่ะ น้องขุนล่ะคะ เลือกชมการแสดงใดคะ การแสดงช้างใช้เวลา หนึ่ง เศษสองส่วนสี่ชั่วโมง แล้วน้องต้นกล้าล่ะคะ น้องต้นกล้าเลือกชมการแสดงใดคะ การแสดงจระเข้ใช้เวลาในการแสดง เศษห้าส่วนสามชั่วโมง แล้วเราจะเรียงลำดับระยะเวลาการแสดงจากมากไปน้อยได้อย่างไรคะ การแสดงใดใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงคะ น้องใบบัวค่ะ การแสดงโลมานะคะ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เพราะเศษห้าส่วนหกน้อยกว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วการแสดงใดใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงคะ ก็จะมีการแสดงจระเข้ การแสดงช้าง การแสดงแมวน้ำนะคะ ที่ใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะเศษห้าส่วนสาม หนึ่ง เศษสองส่วนสี่ และ หนึ่ง เศษสองส่วนสิบสอง มากกว่าหนึ่งค่ะ แล้วเราจะเปรียบเทียบเศษห้าส่วนสาม หนึ่ง เศษสองส่วนสี่ และหนึ่ง เศษสองส่วนสิบสอง ได้อย่างไรคะ น้องใบบัว เขียนเศษห้าส่วนสาม ในรูปจำนวนคละค่ะ แล้วเขียนได้อย่างไรคะน้องขุน เศษห้าส่วนสาม เท่ากับ หนึ่ง เศษสองส่วนสาม แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปดีคะ น้องต้นกล้า เราจะเปรียบเทียบ หนึ่ง เศษสองส่วนสาม หนึ่ง เศษสองส่วนสี่ และ หนึ่ง เศษสองส่วนสิบสอง นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ทุกจำนวนนะคะ มีจำนวนนับเท่ากัน จึงเปรียบเทียบเฉพาะเศษส่วนค่ะ ทำเศษสองส่วนสามและเศษสองส่วนสี่ให้มีตัวส่วนเท่ากับสิบสองนะคะ เศษสองส่วนสามเท่ากับ นำสี่คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษแปดส่วนสิบสองค่ะ เศษสองส่วนสี่เท่ากับ นำสามคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เท่ากับเศษหกส่วนสิบสองค่ะ เราจะได้ว่าเศษแปดส่วนสิบสองมากกว่าเศษหกส่วนสิบสอง และ เศษหกส่วนสิบสองมากกว่าเศษสองส่วนสิบสองค่ะ ดังนั้นเศษห้าส่วนสามมากกว่าหนึ่งเศษสองส่วนสี่ และหนึ่งเศษสองส่วนสี่มากกว่าหนึ่งเศษสองส่วนสิบสองค่ะ เรียงลำดับระยะเวลาการแสดงจากมากไปน้อยจะได้ เศษห้าส่วนสาม หนึ่งเศษสองส่วนสี่ หนึ่งเศษสองส่วนสิบสองและเศษห้าส่วนหกค่ะ การเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ อาจใช้วิธีทำเศษส่วนทุกจำนวนให้มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ แล้วเรียงลำดับโดยพิจารณาจากตัวเศษ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับเศษแปดส่วนสาม สองเศษห้าส่วนหก และสองเศษสิบสามส่วนสิบแปดจากมากไปน้อยค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อนนะคะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนเรียงลำดับจำนวนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ น้องขุนค่ะ น้องขุนทำอย่างไรคะ เนื่องจากเศษแปดส่วนสามเท่ากับสองเศษสองส่วนสาม พิจารณาสองเศษสองส่วนสาม สองเศษห้าส่วนหก สองเศษสิบสามส่วนสิบแปด พบว่าจำนวนนับเท่ากันนะคะ จึงเปรียบเทียบเฉพาะเศษส่วนค่ะ ซึ่งเศษสองส่วนสาม นำหกไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษสิบสองส่วนสิบแปด และเศษห้าส่วนหกเท่ากับนำสามไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษสิบห้าส่วนสิบแปดค่ะ แสดงว่าเศษสิบห้าส่วนสิบแปดมากกว่าเศษสิบสามส่วนสิบแปด และเศษสิบสามส่วนสิบแปดมากกว่าเศษสิบสองส่วนสิบแปด หรือเศษห้าส่วนหกมากกว่าเศษสิบสามส่วนสิบแปด และเศษสิบสามส่วนสิบแปด มากกว่าเศษสองส่วนสามค่ะ ดังนั้นเรียงลำดับจากมากไปน้อยจะได้ สองเศษห้าส่วนหก สองเศษสิบสามส่วนสิบแปด และเศษแปดส่วนสามค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ มีสองข้อด้วยกันค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม อย่าลืมกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง เศษเก้าส่วนแปด เศษหนึ่งส่วนสอง เศษเก้าส่วนสิบหก เศษสามส่วนสี่ น้องออมสินค่ะ น้องออมสินทำอย่างไรคะ จากเศษส่วนทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่า เศษเก้าส่วนแปดมากกว่าหนึ่ง แต่เศษหนึ่งส่วนสอง เศษเก้าส่วนสิบหก และเศษสามส่วนสี่นั้นน้อยกว่าหนึ่งค่ะ จึงได้ว่าเศษเก้าส่วนแปดมากที่สุดนะคะ จึงเปรียบเทียบเศษหนึ่งส่วนสอง เศษเก้าส่วนสิบหก และเศษสามส่วนสี่ โดยทำเศษส่วนทุกจำนวนค่ะ ให้มีตัวส่วนเท่ากับสิบหก เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ นำแปดคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เท่ากับเศษแปดส่วนสิบหก เศษสามส่วนสี่นำสี่คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เท่ากับเศษสิบสองส่วนสิบหก จะได้เศษสิบสองส่วนสิบหกมากกว่าเศษเก้าส่วนสิบหก และเศษเก้าส่วนสิบหกมากกว่าเศษแปดส่วนสิบหก หรือเศษสามส่วนสี่มากกว่าเศษเก้าส่วนสิบหก และเศษเก้าส่วนสิบหกมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ดังนั้นเรียงลำดับจากมากไปน้อยจะได้เศษเก้าส่วนแปด เศษสามส่วนสี่ เศษเก้าส่วนสิบหก และเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสอง สองเศษสามส่วนหก สามเศษหนึ่งส่วนสาม สองเศษสี่ส่วนสิบแปด เศษเจ็ดส่วนสาม น้องใบบัวค่ะ น้องใบบัวทำอย่างไรคะ จากโจทย์นะคะ ทำให้เป็นจำนวนคละให้เหมือนกันทุกจำนวนนะคะ เศษเจ็ดส่วนสามเท่ากับสองเศษหนึ่งส่วนสาม จะเห็นว่าสามเศษหนึ่งส่วนสามมีค่ามากที่สุดค่ะ จึงเปรียบเทียบสองเศษสามส่วนหก สองเศษหนึ่งส่วนสาม สองเศษสี่ส่วนสิบแปด โดยทำเศษส่วนทั้งหมดให้มีตัวส่วนเป็นสิบแปดนะคะ เศษสามส่วนหก นำสามคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบแปด เศษหนึ่งส่วนสาม นำหกคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เท่ากับเศษหกส่วนสิบแปด จะได้ สองเศษสามส่วนหก เท่ากับสองเศษเก้าส่วนสิบแปด และ สองเศษหนึ่งส่วนสาม เท่ากับสองเศษหกส่วนสิบแปดค่ะ เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ จะได้ สามเศษหนึ่งส่วนสาม สองเศษสามส่วนหก เศษเจ็ดส่วนสาม สองเศษสี่ส่วนสิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดเป็นการบ้านค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ ให้พิจารณาจำนวนทีละคู่ค่ะ แล้วจึงเรียงลำดับจากมากไปน้อย หรือเรียงลำดับจากน้อยไปมากค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน มาพบกับครูนิดนะคะ ในบทที่หก เรื่องเศษส่วนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะ เมื่อเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะน้องขุน วันนี้คุณแม่ของน้องขุนนะคะ ซื้อพิซซ่าถาดใหญ่มาสองถาดค่ะ น้องขุนกินไปแล้ว เหลือพิซซ่าดังนี้นะคะ เอ แล้วน้องขุนเหลือพิซซ่าเท่าใดกันคะ น้องใบบัวค่ะ น้องใบบัวดูถาดแรกสิคะ พิซซ่าถาดแรกถูกแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน กินไปหนึ่งส่วน เหลือพิซซ่าเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วถาดที่สองล่ะคะ น้องต้นกล้าค่ะ พิซซ่าถาดที่สองถูกแบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน กินไปห้าส่วน เหลือพิซซ่าเศษสามส่วนแปดถ้านำพิซซ่ามารวมกันจะได้ดังนี้นะคะ พิซซ่าที่เหลือคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของถาดคะ น้องใบบัวค่ะ ยังบอกไม่ได้นะคะ จะต้องแบ่งพิซซ่าถาดแรกให้แต่ละส่วนมีขนาดเท่ากับถาดที่สอง แล้วจึงนำไปรวมกันค่ะ ถ้าพิซซ่าถาดแรกถูกแบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน กินไปแล้วครึ่งถาด จะเหลือพิซซ่าเศษสี่ส่วนแปดค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษสี่ส่วนแปดนั่นเองค่ะ ถ้านำพิซซ่าถาดแรกและถาดที่สองมารวมกัน จะได้ดังนี้นะคะ เศษสี่ส่วนแปดบวกเศษสามส่วนแปดได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดค่ะ ดังนั้นขุนเหลือพิซซ่าเศษเจ็ดส่วนแปดของถาดค่ะ สังเกตนะคะ การแบ่งพิซซ่าเศษหนึ่งส่วนสองเป็นเศษสี่ส่วนแปดเพื่อให้สามารถนำไปรวมกับเศษสามส่วนแปดได้ค่ะ ถาดแรกนะคะ เศษหนึ่งส่วนสอง นำสี่ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เท่ากับเศษสี่ส่วนแปดนั่นเองค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษสามส่วนแปดสามารถหาผลบวกได้ดังนี้นะคะ เศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษสามส่วนแปด เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ นำสี่ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ แล้วจึงบวกกับเศษสามส่วนแปดนะคะ ได้เท่ากับเศษสี่ส่วนแปดบวกเศษสามส่วนแปด นำตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิมนะคะ ได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดนั่นเองค่ะ ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษสามส่วนแปดเท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดค่ะ การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำเศษส่วนให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ แล้วจึงนำตัวเศษมาบวกกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ หาผลบวกของเศษสี่ส่วนห้าบวกเศษเก้าส่วนสิบค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรม แล้วเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อนะคะ นักเรียนหาผลบวกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หาผลบวกได้อย่างไรคะ ทำเศษสี่ส่วนห้าให้มีตัวส่วนเท่ากับสิบซะก่อนนะคะ แล้วจึงนำตัวเศษมาบวกกันค่ะ เขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะคะ เศษสี่ส่วนห้านำสองไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ แล้วจึงนำเศษแปดส่วนสิบ บวกเศษเก้าส่วนสิบนะคะ นำตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิมค่ะ ได้เท่ากับเศษสิบเจ็ดส่วนสิบ หรือหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบ ดังนั้นได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม อย่าลืมกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อนนะคะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ น้องขุนค่ะ เราจะหาผลบวกของเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ บวกเศษห้าส่วนหกได้อย่างไรคะ ทำเศษห้าส่วนหกให้มีตัวส่วนเป็นยี่สิบสี่นะคะ เศษห้าส่วนหกนำสี่ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษยี่สิบส่วนยี่สิบสี่ค่ะ นำมาหาผลบวกได้ดังนี้นะคะ เศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่บวกเศษห้าส่วนหกเท่ากับเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่บวกเศษยี่สิบส่วนยี่สิบสี่ค่ะ นำตัวเศษมาบวกกันนะคะ ตัวส่วนคงเดิมจะได้เท่ากับเศษสามสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่หรือหนึ่งเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ น้องใบบัวค่ะ เราจะหาผลบวกของเศษสองส่วนเก้าบวกสองได้อย่างไรคะ ทำสองหรือเศษสองส่วนหนึ่งให้มีตัวส่วนเป็นเก้าก่อนค่ะ เศษสองส่วนหนึ่งนำเก้าคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ จะได้เท่ากับเศษสิบแปดส่วนเก้าค่ะ นำไปหาผลบวกได้ดังนี้ค่ะ เศษสองส่วนเก้าบวกสองเท่ากับเศษสองส่วนเก้าบวกเศษสิบแปดส่วนเก้านำตัวเศษบวกกันนะคะ ตัวส่วนคงเดิมได้เท่ากับเศษยี่สิบส่วนเก้าค่ะ หรือสองเศษสองส่วนเก้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งสาม ข้อ หนึ่ง หาผลบวก ในหนังสือแบบฝึกหัดเป็นการบ้านนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำเศษส่วนให้มีตัวส่วนเท่ากันก่อนค่ะ แล้วจึงนำตัวเศษมาบวกกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่ง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ